I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรการลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ แฟนบอลหงแดงยิ้มเตรียมเฮเจอร์เก้นคล็อปป์พูดเองนะครับว่าตลาดยังเปิดและจะซื้อแข้งเพิ่มอีก1คนแน่นอน เสริมทัพเพิ่มอีกคนเจอร์เก้นคล็อปป์นะครับผู้จัดการทีมเยอรมันของลิเวอร์พูลเผยตลาดนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้สำหรับหงแดงมันยังไม่จบแม้ล่าสุดเพิ่งคว้าตัววาตารุเอนโดกองกลางเดกิทีมชาติญี่ปุ่นมาร่วมทัพอย่างเป็นทางการเมื่อวันศุกร์ที่ 18 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ หงแดงต้องกินแห้วจนท้องป่องเมื่อพวกเขาพลาดได้ตัวทั้งมอยเซกายเซโดรวมไปถึงโรเมโอลาเวียเนื่องจากนักเตะทั้งสองคนนี้ตัดสินใจเลือกย้ายไปเล่นกับสิงโตน้ำเงินครามเชลซีอย่างไรก็ตามสาวก The Kop พอยังยิ้มออกได้เมื่อทีมเซ็นสัญญากับเอนโดมาจากสตุตการ์ดด้วยค่าตัวเพียงแค่ 16.24 ล้านปอนด์ราว 714.56 ล้านบาทเท่านั้นเองเจอร์เก้นคล็อปป์ยอมรับว่าตลาดนักเตะรอบแรกมีการพลิกไปพลิกมาจนไม่สามารถคาดเดาได้และเชื่อว่ากว่าที่จะถึงวันปิดตลาดเพราะแข่งทุกอย่างยังคงเป็นไปได้เสมอตลาดนักเตะยังเปิดอยู่ทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้ส่วนนักเตะที่ย้ายออกจากทีมของผมคงจะไม่เกิดขึ้นแล้วล่ะแต่สำหรับตลาดในช่วงสัปดาห์นี้ผมได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะมากมายการย้ายเข้ายังพอมีเวลาดังนั้นเราต้องรอดูกันต่อไปนั่นเป็นสิ่งที่เราพยายามทำให้ได้นอกจากนี้นายยานเชอร์มันนะครับยังเปิดเผยว่าพอใจกับต้นสังกัดที่สามารถเซ็นสัญญากับเอนโดหลังแห้ว2เป้าหมายหลักที่อยากจะได้ตัวอย่างมากก็ตามสิ่งแรกผมมีความสุขมากๆที่สโมสรกับนักเตะตกลงกันได้เรียบร้อยแล้วซึ่งก็เป็นเรื่องที่เยี่ยมมากๆเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมันวุ่นวายจริงๆเมื่อคุณมีปัญหาคุณจะจมอยู่กับมันหรือหาทางแก้มันช่างมีความสุขที่เราเห็นการหาทางแก้ปัญหานั้นได้สำเร็จผมมาจากเยอรมนีผมดูเกมบุนเดสลีกาเยอรมันเยอะมากหรือว่าเอนโดมาจากสตุตการ์ดเหมือนกับผมในช่วงเริ่มต้นนี่เป็นนักเตะที่เก่งมากๆด้วยความสูง 178 เซนติเมตรแต่เล่นลูกกลางอากาศได้อย่างดีเยี่ยมและยังชื่นชอบการเล่นเกมรับและที่สำคัญยังมีเทคนิคที่ยอดเยี่ยมอีกด้วยเจเก้นคล็อปป์กล่าวสำหรับตอนนี้ยังไม่ชัวร์ว่ากองกลางมากประสบการณ์ในวัย 30 ปีจากดินแดนซามูไรจะพร้อมลงช่วยทีมลิเวอร์พูลนัดเจอกับบอร์นมัธในวันเสาร์ที่ 19 สิงหาคมนี้ได้หรือไม่เพราะลิเวอร์พูลยังต้องรอเรื่องใบอนุญาตการทำงานหรือว่า work permit ของนักเตะนะครับ ฝันเป็นจริงวาตารุเอนโดเปิดใจครั้งแรกหลังซบลิเวอร์พูลยอดคำหวานในทันทีวาตารุเอนโดเปิดใจฝันเป็นจริงหลังได้ย้ายมาอยู่กับสโมสรที่ยิ่งใหญ่อย่างลิเวอร์พูลรับแทบอดใจรอไม่ไหวแล้วที่จะได้ลงเล่นในถิ่นแอนฟิลด์ต่อหน้าบรรดา The Kop วาตารุเอนโดนะครับกองกลางดีกรีทีมชาติญี่ปุ่นยอมรับว่าฝันตัวของเขากลายเป็นความจริงแล้วหลังจากย้ายจากสตุตการ์ดมาอยู่กับลิเวอร์พูลในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างเป็นทางการเมื่อวันศุกร์ที่ 18 สิงหาคมที่ผ่านมาโดยมิดฟิลด์ในวัย 30 ปีสัญญาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์เป็นระยะเวลา 4 ปีหรือจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2027 ส่วนค่าตัวไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นการแต่ BBC Sport สื่อของเมืองผู้ดีรายงานมาว่าอยู่ที่ 19 ล้านยูโรประมาณ 722 ล้านบาทเอนโดนะครับซึ่งสวมเสื้อหมายเลข 3 เหมือนตอนที่ลงเล่นกับสตุตการ์ดเปิดใจเป็นครั้งแรกผ่านเว็บไซต์ของสโมสรลิเวอร์พูลไว้ว่าตอนนี้ผมมีความสุขมากๆผมตื่นเต้นมากๆได้อยู่กับสโมสรที่ยิ่งใหญ่อย่างลิเวอร์พูลมันเป็นความรู้สึกมหัศจรรย์และนี่คือความฝันของผมผมฝันเสมอที่จะเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกกับหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนี่มันเป็นความฝันที่เป็นจริงสำหรับตัวผมแล้วมันกำลังจะเป็นครั้งแรกสำหรับผมที่ได้ลงเล่นที่แอนฟิลด์ผมแทบรอไม่ไหวแล้วที่จะได้ลงเล่นแอนฟิลด์ต่อหน้าแฟนบอลลิเวอร์พูลผมเล่นในบทบาทหมายเลข 6ผมเป็นนักเตะเกมรับมากกว่าผมคิดว่าผมสามารถช่วยสโมสรในเกมรับได้ผมจะมีการประสานงานที่ดีในงานกลางผมคิดว่านั่นคืองานของผมผมตื่นเต้นมากๆที่ได้มาอยู่กับสโมสรผมรอคอยที่จะได้พบกับคุณที่แอนฟิลด์เอนโดซึ่งติดทัพทีมชาติญี่ปุ่นซามูไรบลูไปแล้วมากกว่า 50 นัดกล่าวทิ้งท้ายยินดีต้อนรับด้วยนะจ๊ะสำหรับวัตรุเอนโด วัตรุเอนโดนะครับคำตอบสุดท้ายในแดนกลางของลิเวอร์พูลหรือจะเป็นนิวอาตูเมโล กองกลางทีมชาติญี่ปุ่นในวัย 30 ปีเข้ามาเติมเต็มแดนกลางของหงแดงหรือจะเข้ามาซ้ำรอยกับการเซ็นสัญญาของอาตูเมโลวันนี้เรามีคำตอบและมีการวิเคราะห์ให้ได้ชมกันนะครับ เส้นทางการเริ่มต้นขาแข้งเอนโดเกิดที่เมืองโยโกฮาม่าเริ่มเล่นฟุตบอลกับทีมเยาวชนของโซนันเบลมาเร่ก่อนที่จะก้าวขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่เมื่อปี 2010 และติดทีมชาติญี่ปุ่น 5 ปีต่อมาฟอร์มอันโดดเด่นของเขาถูกอุระเรดไดมอนด์ดึงตัวไปร่วมทีมและเขาก็มีส่วนสำคัญพาทีมคว้าแชมป์ AFC แชมเปี้ยนลีกได้ในปี 2017 เอนโดติดทีมชาติญี่ปุ่นไปเล่นในศึกฟุตบอลโลก 2018 แต่ไม่ลงสนามเลยก่อนย้ายไปร่วมทีมซังทูดองในปี 2019 จากนั้นก็ได้ย้ายมาเล่นกับสตุตการ์ดแบบสัญญายืมตัวและทำผลงานน่าประทับใจจนได้สัญญาถาวร จุดเปลี่ยนสำคัญเอนโดอยู่กับแซงทูดองเพียงแค่ปีกว่าๆเท่านั้นเพราะว่าสเวนมิเลนสตัตผู้อำนวยการกีฬาของสตุตการ์ดในเวลานั้นชื่นชอบในฝีเท้าของเขาและเชื่อว่าดาวเตะทีมชาติญี่ปุ่นรายนี้มีศักยภาพพอที่จะกลายเป็นแข้งชั้นยอดในอนาคตที่จริงแล้วเขาต้องการสัญญาถาวรกับเอนโดตั้งแต่ปี 2019 แล้วนะครับแต่ด้วยข้อจำกัดทางงบประมาณของสตุตการ์ดก็เลยจึงทำได้เพียงแค่เป็นสัญญายืมตัวไปก่อนสตุตการ์ดจ่ายเงินเพียง 1.7 ล้านยูโรในการดึงตัวเอนโดมาร่วมทีมในเดือนเมษายนปี 2020 และพิสูจน์ว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งในดีลที่ยอดเยี่ยมที่สุดของสโมสรต้องยกเครดิตให้กับสเวนมิเลนสตัตอดีตผู้อำนวยการกีฬาของสตุตการ์ดซึ่งเป็นหนึ่งในคนที่มีพรสวรรค์ในการเฟ้นหานักเตะที่มีชื่อเสียงระดับโลกปัจจุบันเขาทำงานอยู่กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม ผู้นำของม้าขาวเอนโดช่วยสตุตการ์ดเลื่อนชั้นกลับคืนสู่ลีกสูงสุดได้ในฤดูกาลแรกของเขากับสโมสรก่อนที่จะพิสูจน์ตัวเองว่าเป็นหนึ่งในกองกลางตัวรับที่ดีที่สุดของบุนเดสลีกาได้อย่างรวดเร็วแม้จะไม่ใช่คนที่พูดเก่งแต่เขากลายเป็นหนึ่งในคนที่สำคัญสุดในห้องแต่งตัวจนเพื่อนร่วมทีมยกให้เป็นผู้นำเงียบของสตุตการ์ด อดีตโค้ชอย่างเปเรียกิโนมาตาราโซไม่ลังเลเลยที่จะมอบปลอกแขนกัปตันทีมให้กับนักเตะที่พูดน้อยอย่างเอนโดเพราะเขามั่นใจว่ามิดฟิลด์ซามูไรบลูคนนี้จะทำหน้าที่ดีๆสิ่งสำคัญสำหรับผมก็คือกัปตันทีมที่จะพาทุกคนสู้ไปด้วยกันซึ่งเขาเอนโดแสดงเห็นถึงคุณค่าในตัวของเขาและเป็นตัวอย่างให้กับคนอื่นทำตามมาตาราโซกล่าวผมเลือกวาตารุเอนโดเพราะเขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบมากๆและคอยช่วยเหลือคนอื่นอยู่เสมอ จุดแข็งเอนโดรับการยกย่องในประเทศญี่ปุ่นว่าเป็นราชาแห่งการดวลตัวต่อตัวทำให้ไม่แปลกใจเลยที่เขามีสถิติดวลกับคู่แข่งถึง 1,274 ครั้งนับตั้งแต่ย้ายมาเล่นในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันรวมถึงสถิติการแย่งบอลกลับมาครอบครองถึง 706 ครั้งและการเข้าปะทะชนะ 207 ครั้งซึ่งอธิบายได้ดีว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงให้ความสนใจนอกจากนี้ดาวเตะแดนประดิบยังเล่นได้หลากหลายตำแหน่งโดยเคยลงเล่นเป็นเซนเตอร์ให้กับสตุตการ์ดมาแล้วรวมถึงเคยเล่นเป็นฟูลแบ็กทั้งสองฝั่งตอนเล่นอยู่ที่ญี่ปุ่นซึ่งเขาก็ทำได้ดีในทุกตำแหน่งอีกหนึ่งจุดแข็งของเขาก็คือเป็นนักเตะเกมรับที่เล่นเกมรุกได้อย่างยอดเยี่ยม พร้อมสำหรับฟุตบอลอังกฤษหรือไม่ คงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่แฟนบอลลิเวอร์พูลจะมีคำถามว่าเอนโดจะดีพอเข้ามาเป็นตัวแทนของฟาบินโญ่หรือไม่เมื่อดาวเตะในวัย 30 ปีไม่ใช่ผู้เล่นที่มีประสบการณ์มากในการเล่นฟุตบอลในระดับสูงและไม่เคยลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยด้วยซ้ำอย่างไรก็ตามต้องไม่ลืมนะครับว่าเอนโดโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในเกมที่ญี่ปุ่นเอาชนะเยอรมันในศึกฟุตบอลโลกล่าสุดด้วยรวมถึงในรอบ 16 ทีมสุดท้ายพบกับโครเอเชียเป็นการพิสูจน์ให้เห็นนะว่าเขารับมือกับเกมใหญ่ที่มีความกดดันอย่างไม่มีปัญหา นอกจากนี้นะครับเจ้าตัวอยากเล่นในศึกพรีเมียร์อังกฤษมานานแล้วและเริ่มเรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่ยังไม่ได้ออกจากญี่ปุ่นด้วยซ้ำ ฉายามาเกเลเล่แห่งบุนเดสลีกาเยอรมันเอนโดมีชื่อเสียงเรื่องการทำฟาวล์ที่ชันฉลาดและไม่ใช่มิดฟิลด์ที่รับใบเหลืองบ่อยนัก 3 ใบจาก 33 นัดในฤดูกาลที่แล้วแม้ว่าด้วยตำแหน่งแล้วจะเป็นคนที่คอยตัดเกมและช่วยเกมรับเป็นหลัก ที่เยอรมันนะครับเขาถูกยกไปเปรียบเทียบกับโค้ชมาเกเลเล่อดีตมิดฟิลด์กองกลางทีมชาติฝรั่งเศสด้วยการเป็นมิดฟิลด์ที่เป็นตัวรับที่ไม่ได้สูงมากนัก5 ฟุต 10 นิ้วมีร่างกายที่แข็งแกร่งเล่นเกมรับได้ดีและจ่ายบอลได้ดีฉลาด ตำแหน่งกับลิเวอร์พูลแน่นอนว่าเอนโดสามารถเป็นตัวจริงกับลิเวอร์พูลได้อย่างไม่มีปัญหาโดยเฉพาะเมื่อเตโกอาคันตาร่ากับสเตฟานบาสติกมีอาการบาดเจ็บและน่าจะประสานงานกับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ได้อย่างลงตัวแต่อาจจะต้องแย่งตำแหน่งกับเคอร์ติส โจนส์ด้วยสภาพร่างกายและความฟิตของเขาสมบูรณ์ดีเขาสามารถลงสนามกับเกมพบกับบอร์นมัธสัปดาห์นี้ได้เลยหากการย้ายทีมเสร็จสิ้นทันเวลาอยู่ที่เจอเก้นคล็อปแล้วนะครับมั่นใจแค่ไหนที่จะให้เขาลงสนามในทันทีไม่แน่ว่าหงแดงอาจได้ผู้คุมคนใหม่ที่คอยป้องกันแผงแบ็กโฟก็เป็นไปได้ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ 19 สิงหาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ